บทที่125การร่วมมือ เบื้องหน้าของพวกเขาคือผืนทะเลทรายอันร้อนระอุอีกแห่ง ยูเฮาไล่ตามร่องรอยที่ภูตทะเลทรายทิ้งไว้และเดินทางต่อไป จากนั้นเขาก็พบพวกลั่วอู่ที่ติดตามตัวเขามาเขาอยากรู้ว่าพวกลั่วอู่ตามเขามาทำไมพวกเจ้าต้องการอะไรจากข้า ชูจงชวนที่เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาทกล่าวว่าพวกข้าตามมาเพื่อปล้นภูตทะเลทราย เจ้าเด็กลามกเจ้าต้องการจะหาเรื่องข้าหรือไงยูเฮาสีหน้าเริ่มไม่ดีขึ้นมา ชูจงชวนได้ยินเขาก็พูดดูหมิ่นเจ้าเองก็ป่าเถื่อนหยาบคายไม่ต่างจากข้า เช่นเดียวกับศัตรูทางธรรมชาติพวกเขาทะเลาะกันอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ลั่วอู่ต้องเดินออกไปข้างหน้าเพื่อหยุดอีกครั้งคราวนี้เขาพูดว่าพวกเจ้าหาภูตทะเลทรายให้เจอก่อนแล้วค่อยสู้กันดีกว่าก่อนหน้านั้นช่วยร่วมมือกันก่อนไม่งั้นภูตทะเลทรายมีหวังได้หลุดมือไปแน่ ทั้งสองคนจ้องมองกันและกัน เพื่อให้ได้ภูตทะเลทรายมาครอบครองแม้จะไม่ชอบใจนักฉูจงฉวนก็ยอมที่จะให้ความร่วมมือแต่โดยดี แต่ยูเฮากลับไม่พอใจแล้วพูดว่าให้ข้าจับภูตทะเลทรายคนเดียวก็ยังได้ทำไมข้าต้องร่วมมือกับเจ้าด้วย หลังจากที่เจ้าตามภูตทะเลทรายทันแล้ว เจ้าเคยเอาชนะมันได้ไหมล่ะ ลั่วอูถาม ยูเฮาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พูดอย่างองอาจข้ายังไม่ทันได้ต่อสู้จริงๆจังๆเลย เจ้าจะมารู้ได้อย่างไรว่าข้าสู้ไม่ได้ ลั่วอูหัวเราะเบาๆภูตทะเลทรายมีทักษะสู่ธาตุที่ทำให้การโจมตีทางกายภาพแทบจะไร้ผลการโจมตีที่เจ้าทำมันไม่ถูกต้องวิธีการโจมตีของเจ้าอยู่ในขอบเขตของการโจมตีทางกายภาพเพียงอย่างเดียว ผู้ใช้พลังวิญญาณระดับเงินนั้นสามารถปลดปล่อยคลื่นพลังวิญญาณได้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากช่องว่างทางวัฒนธรรมระหว่างสองอาณาจักรการโจมตีด้วยพลังวิญญาณในระดับเงินของยูเฮาจึงไม่สามารถจัดการกับภูตทะเลทรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยูเฮาสามารถสู้กับสัตว์วิญญาณระดับทองได้อย่างง่ายดายด้วยพละกำลังอันทรงของเขาอย่างไรก็ตามการมีอยู่ของทักษะสู่ธาตุเป็นวิธีที่เขาแพ้ทางมากที่สุด ถ้าอย่างนั้นข้าจะทำให้มันใช้พลังวิญญาณจนหมด เพื่อไม่ให้มันใช้ทักษะสู่ธาตุได้ยูเฮาพูดอย่างไม่มั่นใจแต่น้ำเสียงของเขาขาดความมั่นใจ ภูตทะเลทรายถือกำเนิดในทะเลทรายและที่นี่คือบ้านของมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มันจะใช้พลังวิญญาณจนหมด นับประสาอะไรกับช่องว่างระหว่างมิติพลังวิญญาณของพวกเขาหากไม่ใช่เพราะโลอุมากับพรรคพวกจำนวนมากภูตทะเลทรายคงไม่เลือกที่จะหลบหนีหลังจากการปะทะกัน ลั่วอูกล่าวด้วยรอยยิ้มแทนที่จะต้องเจอกับเรื่องยุ่งยากแบบนั้นข้ามีวิธีที่จะทำให้เจ้าสามารถโจมตีมันได้อย่างสบายๆ ทำยังไงหรือยูเฮาตัสว่างเป็นประกาย เอาขวานของเจ้ามาให้ข้าสิลั่วอูพูด ยูเฮาไม่ลังเลที่จะส่งขวานให้อีกฝ่ายไป ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอลั่วอูแปลกใจเล็กน้อย ยูเฮาไม่สนใจยังไงเจ้าก็เอามันไปได้ไม่ไกลอยู่ดี ลั่วอูจับด้ามขวานจากนั้นขวานก็ร่วงลงสู่พื้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อนั้นลั่วอูก็รู้ว่าที่อีกฝ่ายพูดหมายความว่ายังไง มันหนักมากจริงๆ ลั่วอูคว้าด้ามขวานด้วยมือทั้งสองข้างแล้วพยายามยกมันขึ้นแต่ขวานก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย อย่าพยายามเลยหน้านอกจากข้าแล้วไม่มีใครยกมันได้ต่อให้มาทั้งเผ่าก็ตามยูเฮา ยิ้ม ลั่วอูยอมแพ้ในที่สุด ถ้ายกไม่ได้ก็ไม่ต้องยกก็ได้ ลั่วอูใช้ไหปีศาจและในทันใดนั้นขวานก็ถูกใส่ลงไปในมิติไห ดวงตาของยูเฮาเบิกกว้างเขาไม่เห็นอุปกรณ์การเก็บรักษาใดๆที่จะสามารถเอาขวานของเขาไปได้ใบหน้าของเขาดูว่างเปล่าขอ ขวานของข้า ไม่ต้องตกใจข้าจะคืนให้ทันทีที่เสร็จ พูดจบลั่วอูก็เข้าสู่มิติไหนทันทีโชคดีที่เขาสามารถเลือกสถานที่วางสิ่งของต่างๆลงในมิติไหได้ สถานที่เลือกคือข้างๆแท่นลงตรา หากต้องการจะจัดการกับภูตทะเลทรายตราธาตุที่ควรลงไว้คือตราธาตุน้ำสินะลั่วอูคิด เพื่อที่จะได้ทดสอบตราธาตุวิญญาณและผลของมัน เขาได้รวบรวมสัตว์วิญญาณจำนวนมากจากที่มีคุณสมบัติต่างๆเตรียมเอาไว้แล้วแม้ว่าแก่นวิญญาณของพวกมันจะไม่แข็งแกร่งมากแต่มันก็เพียงพอแล้ว ลงตรา แสงสีฟ้าของธาตุน้ำพวกพุ่งออกมาจากขวานแต่มันก็ไม่ได้สว่างมากเพราะมันถูกยับยั้งด้วยพลังธาตุของตัวขวานเอง การลงตราธาตุสิ้นสุดลงโดยทิ้งรอยสีน้ำเงินเล็กๆไว้บนขวาน เห็นได้ชัดว่าศักยภาพของขวานนี้สามารถต้านทานการลงตราได้ทำให้มันยังห่างไกลจากขีดจำกัดไปไกลมันช่างเป็นอาวุธที่วิเศษจริงๆลั่วอูได้ประเมินคร่าวๆไว้ว่าขวานนี้สามารถลงตราธาตุระดับทองได้อย่างน้อย3ธาตุหรืออาจจะมากกว่านั้น ลั่วอูออกมาจากมิติไห พร้อมกับนำขวานออกมาปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน อยู่เฮาจ้องไปที่เครื่องหมายสีน้ำเงินบนขวานนี่มันคืออะไร เจ้าจะลองใช้ดูก็ได้นะลั่วอูกล่าว อยู่เฮาหยิบขวานขึ้นมาแล้วสับลงบนทรายสีเหลืองแสงสีน้ำเงินบนขวานกระพริบออกไปและทรายสีเหลืองก็ถูกตัดเป็นร่องน้ำในทันที ตามหลักการแล้วผืนทรายสีเหลืองทั้งสองด้านจะต้องยุบลงอย่างรวดเร็วและเติมเต็มร่องน้ำนั้นแต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้นความเร็วในการหายไปของร่องน้ำนั้นช้ามาก อยู่เฮาเข้าไปดูใกล้ๆและก็พบว่ามีคราบน้ำจางๆอยู่ที่ร่องน้ำ เจ้าทำได้ยังไงกัน นี่มันของดีมากเลยนี่นาอยู่เฮาพูดอาจจะมีประโยชน์ในการต่อสู้ครั้งหน้ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นจริงๆที่จะได้ใช้พลังใหม่นี้ หลังจากนั้นสักพักเขาก็เหวี่ยงสับเล่นอีก 7-8 ครั้ง ลั่วอูมองไปที่ตราธาตุมันมีข้อจำกัด ความถี่ในการใช้งานด้วยนะด้วยสภาพตอนนี้เจ้าน่าจะฟันด้วยพลังตราธาตุได้อีกแค่ 2-3 ครั้ง อยู่เฮาหยุดมือของเขาอย่างรวดเร็วแล้วมองไปที่ลั่วอูอย่างประจบประแจง ถ้าพลังนี้หายไปแล้วข้าจะต้องทำอย่างไรต่อล่ะ ทำยังไงถึงจะได้มันมาใช้อีก นี่เรียกว่าการลงตราวิญญาณถ้าพลังของตราหายไป ข้าสามารถลงตราใหม่ให้กับอาวุธได้อีกครั้งลั่วอูกล่าว อยู่เฮากระพริบตาและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความชอบธรรมข้าคิดว่าสิ่งที่เจ้าพูดก่อนหน้านี้มีเหตุผลมาก พวกเราควรร่วมมือกัน ชูจงฉวนโค้งงอปากของเขาและดูหมิ่นอีกฝ่ายอยู่ในใจ ลั่วอูพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ผลก็คืออยู่เฮาได้เข้าร่วมทีมในที่สุด เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วอยู่เฮากับทุกคนในคณะเดินทางก็ออกตามรอยหาภูตทะเลทราย อากาศน่าจะร้อนขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า อากาศที่แผดเผานั้นทำให้รู้สึกแน่นหน้าอก ลั่วอูหยิบน้ำออกมาและส่งให้คนอื่นๆซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้น ทันใดนั้นอยู่เฮาซึ่งเป็นผู้นำทางอยู่ข้างหน้าเขาหยุดและพูดอย่างระมัดระวังข้าผ่านที่นี่มาแล้ว ข้างหน้ามีงูตัวใหญ่นอนอยู่ไกลๆเราไม่ควรไปรบกวนมัน โชคดีที่ภูทะเลทรายเองก็ไปได้มุ่งไปทางที่งูใหญ่นั่นนอนอยู่ไม่งั้นพวกเราคงจะลำบากไม่เบา ทุกคนพยักหน้า พวกเขาเดินเลี่ยงไปทางอื่นประมาณ 2-3 ชั่วโมงอยู่เฮาร้องออกมาด้วยความดีใจบนใบหน้าของเขา ร่องรอยหายไปแล้ว ทำไมเจ้าดูมีความสุขล่ะนั่น ในเมื่อร่องรอยของมันหายไปแล้วลั่วอูสาดน้ำใส่หน้าให้รู้สึกสบายตัวมากขึ้นเล็กน้อย เขาไม่มีทางเลือก อากาศมันร้อนเกินไป พื้นที่ทั้งหมดตอนนี้เหมือนเตาอบขนาดใหญ่ โชคดีที่มิติใหม่ น้ำเพียงพอไม่งั้น พวกเขาคงอยู่ต่อไปได้อีกไม่นาน การหายไปของร่องรอยหมายความว่าภูตทะเลทรายไม่ได้หนีไปไหนอีกแล้ว แต่มันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวๆนี้ อยู่เฮาอธิบาย ชูจงชวนสะบัดพัดในมือของตนแล้วบ่นว่า ที่นี่มันนรกชัดๆ เราควรรีบตามหามันให้พบและใช้เวลาให้เร็ว เพราะข้าเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงค้นหามันอย่างรวดเร็ว แต่หลังจากค้นหาอยู่นานก็ไม่พบวี่แววใดๆของภูตทะเลทราย เจ้าคนเถื่อนนี่แกล้งเล่นหรือเปล่าเนี่ย ชูจงชวนรู้สึกหงุดหงิด ยูเฮาสวนกลับไป ถ้าเจ้าไม่เชื่อที่จะข้าบอกก็ไปก่อนเลยสิข้าไม่ได้ขอให้เจ้ามาร่วมมือกับข้า เจ้า ชูจงชวนโกรธและต้องการตีเขาสักที ลั่วอูถอนหายใจยาวเหตุใดพวกเขาทั้งสองถึงทะเลาะอีกแล้ว เขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นพี่เลี้ยงเด็กจริงๆลั่วอูกำลังจะพูดหยุดทั้งสองคนอีกครั้งแต่จู่ๆพื้นโลกก็สั่นสะเทือนลิงยักษ์ที่มีเปลวไฟสีดำไหม้ไปทั่วตัวได้มุ่งมายังสถานที่แห่งนี้ ไม่จริงน่า นั่นมันเจ้าลิงยักษ์นี่ลั่วอูตกใจมาก จังหวะนั้นพวกเขาก็รีบไปซ่อนตัวในเนินทรายขนาดเล็กหลบซ่อนตัวอยู่ในทรายสีเหลืองและสงบตัวเพื่อปกปิดลมหายใจของพวกเขา เนื่องจากระยะทางนั้นยังถือว่าห่างไกลพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะทะลวงมิตรเพื่อหลบหนีในขณะนี้ โชคดีที่ลิงยักษ์ได้เคลื่อนที่ไปอีกทางและการสั่นสะเทือนของพื้นดินลดลงไปเรื่อยๆ ทุกคนถอนหายใจยาวอย่างโล่งอก โชคดีจริงๆทว่าทันใดนั้นเองพื้นทรายก็พังทลายลงพร้อมกับการแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ทุกคนต้องล้มลงโดยไม่มีเวลาตอบโต้แม้แต่น้อย บทที่126แพะกระดูก ฟ้าว ลั่วอูตกลงไปในหลุม โชคยังดีที่มีทรายนุ่มๆอยู่ใต้หลุมมิฉะนั้นถึงแม้จะเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณมิติสูงแต่ในระยะความสูงกว่า10 เมตรมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกของพวกเขาแตกละเอียดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่นี่ที่ไหนลั่วอูมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง มันเป็นหลุมขนาดใหญ่มันควรจะเป็นแบบนั้นแต่มันถูกปกคลุมไปด้วยทรายสีเหลืองทำให้ทรายที่อยู่รอบๆเกิดการสั่นไหวตามการเคลื่อนที่ของลิงยักษ์ทำให้มันถล่มลงมาและเขาก็ตกลงมา สำหรับเขามันมืดมากเขามองไม่เห็นเลยแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีรูอื่นอีก ที่นี่ จู่ๆเท่าเย่พูดออกมาด้วยความลังเล มีอะไรงั้นหรือลั่วอูถามอย่างรวดเร็ว เมื่อ30 ปีก่อนทีมของข้าเคยตกลงไปในหลุมลึก เพราะว่าทรายสีเหลืองยุบตัวลงเท่าเย่เริ่มหวนนึกถึงอดีตด้วยเหตุนี้เราได้พบกับแพะกระดูกจำนวนมาก เราโชคดีและเรารีบวิ่งเข้าไปจับลูกแพะมา2ตัวอย่างไรก็ตามเนื่องจากการกระทำในครั้งนั้น ทำให้ทีมล่าสัตว์ของข้าสูญเสียคนไปมากกว่าครึ่งและหลังจากกลับออกมาพวกเราได้ยุบทีมลงแยกย้ายกันออกไป พื้นที่ในทะเลทรายการยุบตัวไม่ใช่สิ่งที่หายาก แพะกระดูกมันมีลักษณะทั้งตัวเป็นโครงกระดูกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมันเหมือนสัตว์ที่ตายไปแล้วแต่มันกลับมีชีวิตอยู่และอาศัยอยู่ภายใต้พื้นดิน มันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกน่าลั่วอูปลอบอยู่เห่า ขณะนั้นได้มีดวงตาสีแดงคู่หนึ่งปรากฏขึ้น จากนั้นดวงตาสีแดงนับไม่ถ้วนก็ปรากฏออกมาจากความมืดมันแปลกมากมีสัตว์วิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังเฝ้าดูอยู่ น่าขนลุกชะมัด อยู่เฮาพูดออกมาอย่างช่วยไม่ได้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อย่างที่คิดนัก อะไรกัน ทันใดนั้นสัตว์วิญญาณหลายสิบตัวก็ปรากฏออกมา แพะกระดูกสัตว์วิญญาณระดับทองถ้าเกิดเราสู้กับมันเราแย่แน่ กึก กึก ภายในความมืดแพะกระดูกหลายสิบตัวค่อยๆเดินออกมากระดูกของมันเป็นสีขาว ตามที่คาดพวกมันไม่มีเลือดเนื้อและดวงตาของพวกมันเหมือนลูกไฟวิญญาณสีแดงมันไม่มีความรู้สึก ขณะนั้นจู่ๆอยู่เฮาก็ชี้ไปที่ความมืดที่อยู่ตรงหน้าและพูดว่าข้ารู้สึกถึงลมหายใจของภูตทะเลทราย มันซ่อนอยู่ตรงนั้น จริงด้วยชูจงฉวนพูดด้วยความรีบร้อน อยู่เฮาพยักหน้าไม่ผิดแน่ ดูเหมือนเทพีแห่งโชคยังคงอยู่ข้างพวกเขาเราจะพบภูตทะเลทรายได้ไหม เราตกลงมาในหลุมลึกและพบกับมัน ทุกคนถูมือในทันที พวกเขาไม่ได้หวั่นเกรงที่จะต่อสู้แต่กลัวจะทำให้ภูตทรายแตกตื่นเสียมากกว่า ต้าหวงออกมาสู้ซะลั่วอู่เรียกต้าหวงต้าหวงเข้าสู่รูปแบบการต่อสู้อย่างรวดเร็ว ชูจงฉวนเรียกสัตว์วิญญาณแห่งไฟออกมา ภูตไฟ เปลวไฟสีเขียวเข้มหลายลูกระเบิดออกมาจากช่องว่างพุ่งกระแทกเข้ากับแพะกระดูก ยูเฮายกขวานขึ้นและรีบวิ่งเข้าไปพร้อมกับเสือดาวหินของเขาราวกับว่าเขาไม่รู้ว่าจะถอยไปเพื่ออะไร ส่วนคนที่เหลือก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะโจมตีใส่แพะกระดูก แครก กระดูกของแพะกระดูกเริ่มหัก แต่ที่น่าแปลกคือหลังจากถูกทุบแล้วแพะกระดูกจะรวมตัวเข้ากันและยืนขึ้นมาอีกครั้ง แม้แต่กระดูกของแพะกระดูกที่ไม่เหมือนกัน ก็จะถูกนำมาประกอบเป็นแพะกระดูกตัวใหม่ซึ่งทำให้ผู้คนต่างรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณเลยแต่กลับเป็นหุ่นเชิดแทน การบดกระดูกให้เป็นผงเท่านั้น ที่สามารถป้องกันไม่ให้แพะกระดูกเกิดใหม่ได้ ข่าวดีอย่างเดียวคือพลังการต่อสู้ของแพะกระดูกไม่มากนักโลอูถือโล่ทำให้เกิดความได้เปรียบเข้าต่อสู้กับแพะกระดูกหลายตัวได้ด้วยตัวคนเดียว ขณะนั้นชูจงฉวนรู้สึกว่าภูตไฟของเขาตื่นตระหนกอย่างมากมันไม่เต็มใจที่จะปล่อยไฟออกมาเพียงอย่างเดียวแต่ต้องการที่จะพุ่งเข้าไปในสนามรบด้วย ชูจงฉวนลังเลอยู่ครู่หนึ่งไปซะ จู่ๆภูตไฟก็พุ่งออกไปและตรงไปที่แพะกระดูกหลังจากผ่านไปสักพักแพะกระดูกก็แตกสลายไปโดยอัตโนมัติและกระจัดกระจายกลายเป็นกองกระดูกโดยไม่มีวันฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เมื่อภูตไฟอยู่บนตัวของแพะกระดูกเปลวไฟสีแดงทั้งสองดวงได้ถูกมันดูดกลืนเข้าไป หลังจากเปลวไฟสีแดงถูกดูดกลืนเข้าไปแพะกระดูกก็ตายลงทันที อย่างกับว่าดวงตาของแพะกระดูกนั่นแก่นวิญญาณของมันทุกคนเริ่มเอะใจในทันที หลังจากนั้นไม่นานแพะกระดูกทั้งหมดก็ล้มลงและกลายเป็นกองกระดูกสีขาว ภูตไฟพุ่งกลับไปที่ด้านข้างของชูจงฉวนมันกระโดดอยู่บนไหล่ของเขาด้วยความพึงพอใจอย่างมาก มันเหมือนกับภาพลวงตาภูตไฟแปลงเป็นลูกไฟทรงกลมขนาดใหญ่และมีจุดสีแดงเล็กๆอยู่ภายในเปลวไฟนั้น ชูจงฉวนมีความสุขมาก ดูเหมือนว่ามันถึงเวลาแล้วที่ข้าจะใช้ประโยชน์จากมันแล้ว อย่างที่ท่านเห็นว่าภูตไฟนั้นมีประโยชน์อย่างมาก ไปกันเถอะรีบไปกันได้แล้วอยู่เฮาคิดว่าภูทะเลทรายนั้นอยู่ตรงหน้าเขาเขากระวนกระวายอย่างมากหลังจากปล่อยให้ลั่วอู่ลงตราอาวุธอีกครั้งเขาก็รีบวิ่งเข้าไปข้างหน้า ด้านหน้าความมืดนั้นเป็นลักษณะเหมือนอุโมงค์ยาว ทุกคนเดินตามเขาเข้าไป หลังจากเดินไปได้ไม่นานจู่ๆด้านหน้าก็เปิดขึ้นมันดูเหมือนจะเป็นป้อมปราการตามธรรมชาติที่สร้างด้วยทรายสีเหลืองที่มีพลังงานลึกลับมากมาย ทุกคนต่างประหลาดใจ ใครกันเล่าจะจินตนาการถึงสถานที่เช่นนี้ภายใต้ผืนทะเลทรายกัน ชูจงฉวนเสียสติอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อตอนนั้นเขาตกลงมาในหลุมเขาเพียงแค่อยากจะหนีออกไปด้วยความรีบร้อนแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่นี่แล้วบางทีเขาอาจพลาดอะไรไปก็ได้ ฮ่าฮ่าภูตทะเลทรายเอ๋ยข้าพบเจ้าแล้วอยู่เฮารีบวิ่งไปพร้อมกับถือขวานไว้ที่มือ ปรากฏว่าข้างล่างของป้อมปราการมีภูตทะเลทรายขนาดใหญ่กำลังยืนเผชิญหน้ากับพวกเขาอยู่และมันกำลังมองบางสิ่งบางอย่าง ภูตทะเลทรายพบเจอผู้บุกรุกและมันส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธ มันไม่คาดคิดว่า พวกมนุษย์เหล่านี้จะตามเข้ามาที่นี่พวกแพะกระดูกที่อยู่ด้านนอกนั่นทำอะไรกันอยู่ ยูเฮาหัวเราะเข้ามาสู้กันสัก300รอบ เขาพูดออกมา ยูเฮาและผู้ทะเลทรายเข้าต่อสู้กัน ผู้ทะเลทรายมีความแข็งแกร่งมากเมื่อมันเข้าสู่การต่อสู้ทำให้ประการธรรมชาตินั้นเกิดการสั่นสะเทือน ตูม แขนขนาดยักษ์ย้ายของผู้ทะเลทรายถูกยูเฮาสับลงและทรายก็ทำการควบแน่นอีกครั้งแต่ก็ไม่คาดคิดว่าทรายนั้นจะควบแน่นช้ามาก การปรับแต่งมันได้ผลใบหน้าของยูเฮาเปล่งประกาย ด้วยวิธีนี้พลังวิญญาณที่ใช้โดยผู้ทะเลทรายจะมากกว่าเดิมหลายเท่าทุกครั้งที่มันฟื้นตัวและไม่ช้ามันเขาก็จะใช้พลังวิญญาณเข้าโจมตีใส่อีกฝ่าย ดวงตาของยูเฮาแสดงให้เห็นถึงความบ้าคลั่งสัตว์จิตวิญญาณทะเลทรายที่แสนจะทรงพลังยอมจำนนต่อข้าสักข้าสัญญาว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปพร้อมกับข้า แต่ผู้ทะเลทรายไม่รับฟังเข้าโจมตีอยู่เฮาด้วยความบ้าคลั่ง ในบรรดาสัตว์วิญญาณระดับทองผู้ทะเลทรายนั้นแข็งแกร่งมากที่สุดและผู้ทะเลทรายตัวนี้พัฒนาอย่างเต็มที่แล้วด้วยความแข็งแกร่งถึงระดับทองมิติที่7ถึงกระนั้นอยู่เฮาก็ยังสามารถปราบมันลงได้ นอกจากนี้ ยังแสดงให้เห็นว่าพลังในการต่อสู้ของอยู่เฮานั้นไม่ธรรมดา ชูจงฉวนยืนสับสนอยู่ด้านข้าง ข้าต้องทำอะไรสักอย่าง สัตว์วิญญาณตัวนี้มีชนิดอื่นอีกหรือไม่ถ้าไม่มันก็ไม่เหมาะสำหรับข้า ลั่วอูแปลกใจเล็กน้อย ทำไมครั้งแรกที่พบผู้ทะเลทรายมันเลือกที่จะวิ่งหนีแต่ว่าครั้งนี้มันกลับเลือกที่จะต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง ยิ่งไปกว่านั้นผู้ทะเลทรายยังยืนอยู่กับที่และต่อสู้กับอยู่เฮาใต้เท้าของมันไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆดูเหมือนว่ามันกำลังปกป้องอะไรบางอย่าง ยูเฮาหยุดก่อนลั่วอูกระซิบ ยูเฮาตกตะลึงหยุดงั้นหรือเจ้าล้อข้าเล่นหรือเปล่าข้าจะจัดการมันเดี๋ยวนี้ ถึงแม้เจ้าจะคิดว่าเจ้าชนะแต่มันก็ไม่ยอมทำพันธสัญญากับเจ้าหรอก ถอยมาก่อนลั่วอูถอนหายใจ ในที่สุดยูเฮาก็หยุดการโจมตีด้วยมือของเขาและพูดว่าเจ้าหมายความว่าอะไร ผู้ทะเลทรายไม่ได้ไล่ตามเขาไปแต่กลับยืนอยู่กับที่ มองไปข้างหลังมัน ลั่วอูพูด ฝูงชนมองไปข้างหลังของผู้ทะเลทราย มันมีแสงเล็กๆส่องแสงสลัวๆราวกับว่ามีชีวิตขนาดเล็กกำลังจะกำเนิดออกมา บทที่127เข้าไปใกล้ นั่นมัน ยูเฮาตกตะลึง กลุ่มแสงขนาดเล็ก กำลังลอยขึ้นสู่อากาศเหมือนกับฟองสบู่ ผู้ทะเลทรายปกป้องมันไว้ข้างหลังของมันโดยไม่ขยับเขยื้อน ลั่วอูใช้ไหปีศาจเพื่อตรวจสอบข้อมูลของกลุ่มแสงขนาดเล็กและเขาก็พูดขึ้นทะเลทรายได้ถือกำเนิดมาเป็นเวลานานกว่า100 ปีก่อนที่ภูทะเลทรายจะถือกำเนิดขึ้น ใครจะคิดว่าเรานั้นจะโชคดีมากพอที่จะเป็นสักขีพยานของกระบวนการถือกำเนิดของภูทะเลทรายกัน เผ่าพันธุ์ภูทะเลทรายไม่ปรากฏ ระดับ ทอง มิติระดับทองแดงมิติ 1 ทักษะสู่ธาตุระดับ S พื้นเพสิ่งมีชีวิตที่เกิดในทะเลทรายมีความสามารถในการควบคุมทั้งผืนทรายและดิน ยูเฮาพึมพำนั่นมันผู้ทะเลทรายที่เพิ่งเกิดงั้นหรือ ใช่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเห็นว่าพวกเราเข้ามา มันจึงเลือกที่จะไม่ไปหนีไหน แต่จะอยู่เพื่อปกป้องสิ่งนั้นไว้ลั่วอูพูดอย่างช้า มายมก เพื่อปกป้องผู้ทะเลทรายที่เพิ่งเกิดไว้ผู้ทะเลทรายตัวนี้จึงเลือกที่จะอยู่กับที่ไม่ไปไหน มิฉะนั้นด้วยความสามารถของมัน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกจับ หืม ผู้ทะเลทรายนั่งลงช้าๆ ดูเหมือนว่ามันกำลังเหนื่อยผืนทรายเสียดสีกันที่ฟังดูคลุมเครือราวกับว่ามีใครบางคนกำลังระบายอารมณ์อยู่ เช่นเดียวกับ ฝูงชนประหลาดใจ มันกำลังพูด มันกำลังทำเสียง โดยการถูทรายเพื่อเลียนแบบภาษามนุษย์ลั่วอูอธิบาย สัตว์วิญญาณระดับทองนั้นมีภูมิปัญญาระดับสูงอยู่แล้ว คำพูดของมนุษย์โดยทั่วไปแล้วมันสามารถเข้าใจได้ อันที่จริงมีสัตว์วิญญาณบางตัวที่สามารถส่งเสียงด้วยวิธีพิเศษบางอย่างเพื่อพูดคุยกับมนุษย์โดยไม่จำเป็นต้องทำพันธสัญญากัน เขาไม่คิดว่าภูตทะเลทรายตัวนี้จะทำได้ ลั่วอูถอนหายใจดูเหมือนว่ามันต้องการเพื่อน มันรู้สึกเบื่อ ตั้งแต่เกิดมันก็อยู่เพียงตัวคนเดียว เพราะว่าในทะเลทรายจะมีภูทะเลทรายถือกำเนิดขึ้นในทุกๆ100 ปี แต่มนุษย์กลับเข้ามาอาศัยอยู่ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่แห่งนี้ แม้ว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่จะทรงพลังที่สุด มันก็ไม่สามารถออกไปในทะเลทรายแห่งนี้ได้ เพราะมันได้รับการปกป้องจากทะเลทราย แต่ความเหงาไม่ได้ทำลายพลังภายนอก มันค่อยๆไต่ขึ้นตามร่างกายเจาะผ่านรูขุมขนเข้าไปยังเส้นเลือดและไขกระดูก เพื่อกัดกร่อนทุกสิ่ง มันต้องการหาสหาย รสชาติของความเหงานั้นยากลำบาก มันบินขึ้นไปทั่วท้องฟ้าท่ามกลางผืนทรายเพื่อตามหามัน 10 ปี 20 ปี 30 ปี เวลาผ่านไป มันก็ไม่พบ มันพยายามเป็นมิตรกับสัตว์วิญญาณสายพันธุ์อื่นตลอดทางแต่ก็ล้มเหลว โดยไม่มีข้อยกเว้นราวกับว่าเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันไม่สามารถเป็นมิตรกันได้ มันเหนื่อยมาก ในที่สุดมันจึงกลับไปยังจุดเริ่มต้นนั่นคือที่ที่มันเกิดมาในขณะนั้น มันรู้สึกประหลาดใจหลังพบว่ามีชีวิตขนาดเล็กกำลังถือกำเนิดขึ้นมา ดังนั้นมันจึงกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่แห่งนี้ ปกป้องชีวิตขนาดเล็กนี้เอาไว้ ขณะนั้นกลุ่มของแสงดูเหมือนจะเริ่มฟักตัวแสงสีเหลืองอร่ามทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นและสบายอย่างหาที่เปรียบมิได้ ภูตทะเลทรายมองไปยังแสงและก็แสดงความสุขออกมา ฝูงชนมองไปที่มัน ชูจงฉวนนั้นตื่นเต้นมากเขาภาวนาอยู่ในใจตลอดเวลาว่าได้โปรดเธอช่วยออกมาเป็นสัตว์วิญญาณรูปร่างมนุษย์ที ในที่สุดแสงก็แตกออกเหมือนกับเปลือกไข่ที่กำลังฟักตัว แสงเปล่งเป็นสีเขียว มันเป็นใบกระบองเพชรอ่อน ดังดอกบัวที่พันห่อกันเหนียวแน่นใบกระบองเพชรนั้นเต็มไปด้วยหนามแหลมขนาดเล็ก จากนั้นใบกระบองเพชรก็เปิดออกเล็กน้อยแสดงรอยยิ้มที่ไร้เดียงสา มันเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดเท่าหัวแม่มือที่กำลังมองโลกใหม่ด้วยความสงสัย ชูจงฉวนหายใจเข้าลึกๆ มันเป็นตามที่หวัง นั่นคือภูตทะเลทรายที่เขาเห็นจากหนังสือโบราณแต่เธอยังเด็กมาก และต้องใช้เวลานานในการเติบโต อย่างไรก็ตามภูตทะเลทรายแสดงความรู้สึกผิดหวังอย่างมาก มันนั่งนิ่งราวกับหัวใจจะแตกสลาย ทำไมถึงต้องเป็นมนุษย์ ทำไมถึงไม่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกับมัน อยู่เฮาเดินเข้ามาและเกาหัว เฮ้ ถ้าเจ้าต้องการเพื่อนฝูง เจ้าก็ตามข้ามาสิ ภูตทะเลทรายมองไปที่จุดเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าเขา ทรายเสียดสีกันจนเกิดเสียง ไม่ ทำไมล่ะ อยู่เฮางงงวย ข้ากับเจ้านั้นไม่เหมือนกัน อยู่เฮายิ้มกว้างและตบไปที่ขาของภูตทะเลทราย แน่นอนว่าเราแตกต่างกันถ้าข้าไม่มีขวานข้าก็เอาชนะเจ้าไม่ได้ แต่มันจะหยุดลงถ้าเราเป็นพันธมิตรกัน ภูตทะเลทรายกำลังพ่ายแพ้ มันไม่เหมือนกับการเป็นสหาย นั่นคือข้อสรุปที่มันค้นหาสหายมานานนับหลายปี มันรู้สึกแย่ มันพยายามเป็นเพื่อนกับสัตว์วิญญาณตัวอื่นๆ แต่ลึกเข้าไปในป่าหวงชานั่นเป็นสถานที่แห่งคำสาปสัตว์วิญญาณส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่นี่กันอย่างไม่ปกติ ยิ่งไปกว่านั้นสัตว์วิญญาณที่มีฝูงของตัวเองมันก็ไม่เปิดกว้าง นับประสาอะไรกับต่างเผ่าพันธุ์ มันจึงสร้างความเข้าใจ พวกที่แตกต่างกันไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ ยูเฮาชี้ไปที่เสือดาวหินของเขาและพูดว่าเจ้านั่นก็แตกต่างกับข้า แต่เราก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ร่างกายของเสือดาวหินที่ดูเหมือนว่าถูกทำมาจากหิน มันเหมือนไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อแต่มันยังคงสัมผัสยูเฮาได้อย่างใกล้ชิด ภูตทะเลทรายเงียบด้วยความลังเล ไม่ต้องคิดมากยูเฮาตบหน้าอกของเขา มากับข้าสัตว์วิญญาณตัวใหม่ของเผ่าเรานั้นสูงและแข็งแกร่งเช่นเดียวกับเจ้า พวกมันเป็นมิตร เจ้าสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ มันดีกว่าอยู่ที่สถานที่แห่งนี้มาก ต่อให้เรายังไม่ทำพันธสัญญากัน ข้าจะพาเจ้าไปเยี่ยมเผ่าของเราก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าข้าโกหก ข้าจะยอมถูกสับออกเป็นสองท่อนด้วยขวานฟ้า ยูเฮาสาบานกับภูตทราย ทั้งคู่หยุดอยู่เป็นระยะเวลานาน ได้ ภูตทะเลทรายตอบตกลง ทุกคนตกตะลึง ไม่คิดว่ายูเฮาผู้ที่เคยต่อสู้กับมันมาก่อนอย่างดุเดือด ไม่ยอมแพ้กัน จะมาตกลงกันง่ายๆ ด้วยการพูดคุยอย่างสันติ อย่างไรก็ตามผู้ใช้พลังวิญญาณคนนี้ค่อนข้างสอดคล้องกับมัน เขาเผยให้เห็นถึงความบ้าบิ่นและไร้เหตุผล ในอีกด้านหนึ่งวิธีการของฉูจงฉวนนั้นกลับไม่เหมือนกัน ฉูจงฉวนจ้องมองไปที่ภูตตัวเล็กด้วยความรักและพูดเบาๆ สวัสดีเจ้าหนู ดวงตาของภูตทะเลทรายตัวเล็กนั้นเป็นสีดำเธอค่อยๆโผล่หัวออกมาจากใบกระบองเพชรเธอรู้สึกกลัวเล็กน้อย เพียงแค่มองเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ แต่ให้เธอก็รู้สึกถึงความใกล้ชิดโดยสัญชาตญาณ เธอกำลังอยากรู้อยากเห็น ปิ๊งปิ๊งภูตทะเลทรายตัวเล็กทำเสียงแปลกๆ ฉูจงฉวนค่อยๆอุ้มเธอขึ้นหนามบนใบกระบองเพชรแทงเข้าไปที่มือของเขามีเลือดไหลออกมาอย่างช้าๆแต่ฉูจงฉวนกลับไม่รู้สึกตัว มากับข้าเถอะเจ้าหญิงตัวน้อย ฉูจงฉวนยิ้มด้วยความอ่อนโยน ภูตทะเลทรายตัวน้อยลุกลี้ลุกลนเล็กน้อย แต่เมื่อมองไปที่รอยยิ้มของคนที่อยู่ตรงหน้าเธอจนทำให้เธอเริ่มใจอ่อนลง ขณะเดียวกันเธอยังรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังถูกหนามแทงด้วยหนามของเธอเอง เธอดึงหนามกลับด้วยความตื่นตระหนกและมองคนตรงหน้าอย่างระมัดระวัง ดวงตาของฉูจงฉวนเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ภูตทะเลทรายตัวเล็กพยักหน้าโดยไม่ตั้งใจ